สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ แล้วก็ หรือว่าเรียกอีกอย่างง่ายๆก็คืออุปกรณ์กางเต็นท์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอุปกรณ์ที่เราซื้อมานี่นะคะ จะซื้อมาจาก Shopee นะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูนะคะว่าเราซื้อมาในราคานี้นะมันถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเทียบกับเพจอื่นหรือว่ากับแอปอื่นที่เราสั่งนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวง่ายๆนะคะ แล้วก็คือเราจะซื้อของนะคะ ซื้อของมาเตรียมไว้นะคะ เรามีแผนนะคะว่าเราจะไปกางเต็นท์เราก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเตรียมไว้ก่อน แต่ว่าการที่เราจะไปกางเต็นท์นี่นะคะ เราเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่จะไปกางเต็นท์เราก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องซื้ออะไรหลายอย่างหรือเปล่านะคะ เราก็ดูจาก YouTube นะคะว่า เขารีวิวอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างอย่างนี้นะคะ เราก็เลยซื้อตามเขานะคะ แต่ว่าที่เราซื้อนี่ก็คือยังครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเรายังซื้อไม่หมดนะคะ เราก็จะซื้อมาเตรียมเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สมอบกนะคะ สมอบกนะคะนี่นะคะ เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ ก็จะได้สมอบกมาสี่อันนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ หนาประมาณหกมิลนะคะ ยาวสิบแปดซมนะคะ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็ได้สมอบกมาสี่อันค่ะ เขาแถมถุงมาให้ด้วยนะคะ ถุงเขาน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ จะมีนี่เลยนะคะ เป็นเชือกนะคะ เขาแถมมาให้สี่เส้น แต่เขาเขียนในนั้นบอกว่ามันจะเรืองแสงตอนกลางคืนด้วยนะคะ เชือกเนี่ยค่ะ เขาก็แถมมาให้สี่เส้นนะคะ อันนี้ก็คือสมอบกนะคะ ผ่านไปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ ต่อไปนี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เราไปเราก็ต้องทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สแบบพกพานะคะ ตัวนี้เขาจะใช้เป็นแก๊สกระป๋องนะคะ นี่นะเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูนะคะ แต่ body ข้างๆของเขาเป็นจะเป็นสแตนเลสนะคะ ก็คือเวลาเราทำความสะอาดก็จะง่ายหน่อยนะคะ ยี่ห้อของเขาก็คือจะเป็น Lucky Flame นะคะ หนูว่ายี่ห้อมันก็โอเคนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ body รอบข้างของเขาจะเป็นสแตนเลสสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ อันนี้นะคะในราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทจะได้แค่นี้นะคะ แล้วก็แถมกระเป๋ามาให้ใบหนึ่งนะคะ นี่เลยอุปกรณ์ขาดไม่ได้ค่ะเราไปไหนเราต้องเอาไปด้วยนะคะ ต่อไปนี่เลยที่อยู่ข้างๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล่องพลาสติกใส่ของขนาด สี่สิบสอง สี่สิบสอง ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู body รอบข้างเขานะคะ ว่าแข็งแรงหรือเปล่า แต่ว่าเคาะดูแล้วก็แข็งแรงอยู่นะคะ ก็คือพลาสติกของเขาก็คือหนานะคะ นี่ ฝาของเขาจะให้ดูนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนี่ นะคะ แบบหนามากเลยนะคะ นี่ สี่สิบสอง ลิตรก็ถือว่ากว้างอยู่นะสำหรับหนูนะคะ หนูก็สั่งมาสองชิ้นนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้เขาแถมมาให้นะคะ อันนี้นะคะจะอยู่ในราคากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ ถูกมากค่ะ แต่ว่าความแข็งแรงทนทานก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าเราต้องไปใช้จริงค่ะ ถึงจะรู้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เลย เป็นผ้าใบพลาสติกค่ะ เป็นผ้าใบพลาสติกขนาดสามคูณสี่นะคะ นี่เลยขนาดสามคูณสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เราซื้อมาที่ในราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ เอาไว้กันแดด เอาไว้กันแดดกันลมนะคะ กันฝนกันอะไรได้หมดนะคะ แต่ว่าเราต้องไปใช้จริงก่อนนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทจ้า สามคูณสี่นะคะ ถือว่ากว้างอยู่นะคะ ต่อไป อันนี้เลยค่ะ ขาดไม่ได้ ถ้าเรา ถ้าเราไปแคมปิ้งนะคะ เราก็ต้องมีเก้าอี้นั่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้แบบพกพาค่ะ หรือว่าเก้าอี้แบบ แคมปิ้งนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ความแข็งแรงคงทนก็ได้ประมาณนิดนึง ให้ประมาณสักครึ่งๆนะคะ นี่นะคะ ของเขาก็จะเป็นสีดำตัวนี้นะคะ ซื้อในราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเองค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ นี่เลย ก็คือเหล็กเขาหนาดีอยู่นะคะเนี่ย ก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำใส่อะไรให้นะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทจ้า ถูกค่ะ นี่เลยพับเก็บได้ ก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ ต่อไปขาดไม่ได้เลยนะคะ กางเต็นท์ ถ้าไม่มีเต็นท์ก็ไม่ใช่กางเต็นท์แล้วนะคะ นี่นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ หนูไม่รู้นะคะว่ายี่ห้ออะไร แต่ว่าหนูจะไม่แกะออกมานะคะ เต็นท์ตัวนี้นะคะ จะอยู่ จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยบาทนะคะ นอนได้ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ เต็นท์ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกางแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้อง ไปจับนั่นจับนี่แล้วก็สอดเข้าสอดออกอย่างนี้นะคะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เราก็จะซื้ออุปกรณ์ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านานๆเราจะไปทีนะคะ แล้วก็เราก็เป็นมือใหม่ด้วยนะคะ มือใหม่หัดกางค่ะ เราก็ได้อุปกรณ์ที่เราต้องการก็ได้ประมาณแค่นี้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ครบนะคะ มันก็ยังเหลือหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราต้องสั่งเพิ่มนะคะ แต่ว่างบประมาณของเราก็สามารถ ซื้อได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีอีกที่เราสั่งซื้อจาก Shopee อีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวการซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ หรือว่าการการกางเต็นท์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่จะไปกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เราก็อยากจะได้บรรยากาศที่แบบแปลกๆใหม่ ๆนะคะ ที่ไม่ใช่อยู่แต่ที่ทำงานห้องอย่างนี้นะคะ เราก็อยากออกไปเปิดหูเปิดตานะคะ ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์เตรียมไว้นะคะ ถ้าเราอยากไปวันไหนเราก็สามารถไปได้เลย ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบครันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งง่ายๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า